เอกสารเหมือนเดิมนะครับอ๋อไม่มีปัญหาครับหายห่วงครับครับไม่มีปัญหาเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอยู่เนี่ยไอ้โทรศัพท์ฉันหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ยโถ่เว้ยโทรศัพท์เว้ย
แย่แล้วอะ
เป็นอะไรไปฮะ อากาศร้อนจะเป็นที่ ไอ้ไก่อ่อนเลย มาที่รักรีบไปกันเถอะ
พี่ไฟหนู หอมในกระเป๋าของเขาอะหนูว่าเขาต้องใช้นะพี่
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาไปห่วงมันนะคนรวยมันจะกันอยู่แล้วไปรีบไป
ไม่ได้เราทำแบบนี้มันไม่ถูก
นี่ที่รักหนูอยากจะไปนอนเล่นเหรอฮะอีกแป๊บเดียวมันก็จะไปนอนในวัดแล้วนะช่างหัวมันเถอะ
อะไรนะ การเขากับเหรอ
เออไม่มีเวลาแล้วไป
ไม่พี่อยากไปก็ไปคนเดียวเลย เฮ้ย คุณคุณตื่นสิคุณตื่น ยังหายใจอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยคุณตื่นไอ้ นี่คุณเอานี่ไปใช้ก่อน
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
นี่คุณดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตผมไว้นะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
เกือบไม่รอดแล้ว
ไหวไหมอ่ะให้ฉันช่วยพยุงคุณนะมา
แล้วคุณโอนี่มาได้ไงอะ
เออ คือ ฉันเจอมันอยู่ริมถนนอะ อะ
อ๋อ โชคดีจริงๆเลยที่ไม่เอากระเป๋าไปด้วยเพราะสิ่งนี้มันสำคัญกับผมมากเลยนะ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะงั้นคุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะฉันขอตัวละ
เดี๋ยวก่อนครับ ไหนๆคุณก็ช่วยชีวิตผมไว้อะให้ผมได้ตอบแทนอะไรคุณหน่อยได้ไหมครับ นี่ครับ
เออ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะคุณ ถ้าคุณเป็นฉันอ่ะคุณก็คงทำแบบนี้เหมือนกัน
คุณคือคุณรอผมก่อนนะ ไหนๆคุณก็ช่วยผมแล้วอ่ะให้ผมตอบแทนนิดๆหน่อยๆก็ได้ครับ งั้น ให้ผมเลี้ยงมื้อเย็นคุณเป็นการตอบแทนได้ไหมอ่ะ คือผมทำอาหารอร่อยมากเลยนะ
จริงเหรอคะ นี่คุณไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้ครับผมพูดจริงๆนะ
ก็ได้ค่ะ
คุณพูดจริงนะ
อืม
เป็นไงบ้างครับ บ้านผมน่าอยู่ไหม
เออ <laughs> เออก็ดีอ่ะ
ทำตัวตามสบายบ้านตัวเองได้เลยนะ
ฉันว่าฉันกลับก่อนดีกว่าฉันเกรงใจอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนี่ผมเอาไวน์ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่มาให้คุณด้วยนะคุณเป็นแขกผมไง
ค่ะ
แก้วนี้ของคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนนี่ ของผมเอง ดื่มให้กับฮีโร่ที่ช่วยชีวิตผมไว้ อืม เหมือนกับข้าวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับ
พี่ไฟพี่มาทำไมเนี่ย
แหม หนูนี่ฉลาดดีเนาะทำตัวเป็นฮีโร่ เพื่อที่จะได้ของที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ย ขอบคุณนะที่รัก
พี่ไม่ต้องมาขอบคุณหนูหรอก หนูจะไม่เป็นขโมยอีกต่อไปละ
อีกสามชั่วโมงเนี่ยออกมาเปิดประตูให้พี่ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นพี่จะจับหนูส่ง
พี่จะจับหนูได้ยังไงพี่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรซะหน่อย
นี่ที่รัก เอาไปตัดต่อนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็กลายเป็นคำสารภาพได้แล้ว หนูไม่มีทางเลือกแล้วแหละ
แล้วพี่จะให้หนูอยู่ยังไงตั้งสามชั่วโมงอ่ะเขาก็แค่ให้หนูมากินข้าวกินแค่นั้นเองนะ
โอ้โหที่รัก หนูก็แค่ใช้มารยาของผู้หญิงเนี่ยในการล่อลวงเขาสิเหมือนที่หนูเคยใช้กับพี่ไง อีกสามชั่วโมงเจอกันนะ
คุณทำอะไรอ่ะ กับข้าวเสร็จแล้วนะ กินข้าวกัน มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ผมดูออกนะว่าคุณไม่โอเคอ่ะบอกผมได้นะ
ไม่มีอะไรอ่ะ ฉันโอเค
โอเคจริงเหรอ พูดกับผมได้ทุกเรื่องเลย ผมเป็นผู้ฟังที่ดีให้
คือ ฉันทะเลาะกับแฟนอะ แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะไปอยู่ที่ไหนดี
แฟนคุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนาะ แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอก คุณอยู่บ้านผมต่อได้นะ
แต่ว่า เรายังไม่ได้รู้จักกันดีขนาดนั้นเลยนะคะ
ไม่เป็นไร เรื่องที่นอนผมจัดการให้คุณจะได้อยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจด้วยไง กับข้าวเสร็จแล้วนั่งกินข้าวดีกว่า โทษนะ
เก่งมากที่รัก โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มีทองด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยเว้ย โอ้ โห โอ้โห รวยเว้ย โอ้ยเป็นมหาเศรษฐีแล้ว โอ้ ทำงานนี้โคตรจะเลยว่ะนี่ที่รักหนูรู้ไหมว่าของพวกนี้พี่สามารถใช้ได้ทั้งชีวิตเลยนะ เหมือนเราถูกเลยอะมา มาจุ๊บฉลองกันหน่อยดีกว่า
หนูว่ามันยังไม่ถึงเวลา
ที่รัก หนูแจ้งตำรวจจับพี่เหรอ
หนูเหนื่อยแล้วอ่ะพี่ไฟ หนูไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว แล้วถ้าหนูต้องโดนลงโทษเนี่ย หนูก็ยอมนะ แล้วหนูก็พี่เนี่ยลงไปกับหนูด้วย
นี่ที่รัก หนูรู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงเป็นที่โคตรจะเก่งเลยอะ
ไม่รู้ ทำไมเหรอ
เพราะพี่ไม่เคยเชื่อใจใครไง และพี่ก็ไม่เคยทำงานพลาดด้วย
เฮ้ย พี่ไฟปล่อยหนูเดี๋ยวนี้เลยนะ
บายลาก่อนนะสาวน้อย
กลับมาก่อนนะพี่ไฟ เฮ้ย ไม่ดูเนี่ย
ครั้งก่อนคุณเคยช่วยผมไว้ รอบนี้ผมช่วยคืนนะ
คุณบอสคือว่าฉัน
คือผมรู้อยู่แล้วว่าคุณกับเขาเป็นพวกเดียวกันเนี่ย แต่ผมแจ้งตำรวจก่อนที่คุณจะแจ้งอีกนะ เพราะผมรู้ไง ว่าตอนจบจะเป็นยังไง
เฮ้ย เออเราได้ตัวเขามาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
เออแล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะคะ
เธอไม่เกี่ยวครับ
เฮ้ยแต่แต่ว่าคุณตำรวจคุณตำรวจ
ไม่ ไม่ต้อง
คุณบอสคะ แต่ว่าฉันจะมาคุณนะคะ ทำไมคุณถึงอย่าง
แต่คุณก็ยังไม่ได้นี่ แล้วคุณก็คิดได้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ชีวิตที่คุณต้องการเลย งั้น ผมขอให้รางวัลคุณนะ คืออิสรภาพไง คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนคุณใช้ได้ตามสบายเลยนะ
จริงเหรอคะ คือว่าฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดยังไงดีอะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
ค่ะ